ขอบคุณสปอนเซอร์อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุดข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ย้ำเป็นทางการแมนยูประกาศชิวดิยาโลเปิดใจฝันกลายเป็นจริง ปีศาจตัวใหม่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคอนเฟิร์มแล้วว่าคว้าตัวฮามัดดิยาโลปีกอนาคตไกลมาจากอตาลันตาอย่างเป็นทางการแล้วทางด้านตัวนักเตะรับฝันของตนเป็นจริงเสียที่สำหรับการได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาได้ทำการคว้าตัวฮามัดดิยาโลปีกดาวรุ่งชาวไอวอรี่โคสต์มาจากอตาลันตาในสโมสรในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีเป็นที่หล่นแล้วโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในปี 2025 และมีออปชั่นเพิ่มเติมเซ็นอีก 1 ปี ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวดาวเตะจอมพลิ้วในวัย 18 ปีล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมปีที่แล้วโดยค่าตัวเมื่อรวมเงื่อนไขต่างๆแล้วคาดการณ์กันว่าอยู่ที่ราว 37 ล้านปอนด์ประมาณ 1,150 ล้านบาท หลังจากที่เฝ้ารอมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ในที่สุดความฝันของผมก็กลายเป็นจริงแล้วสำหรับการได้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมีความมุ่งมั่นอย่างมากและมันก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ผมอยากประสบความสำเร็จตอนที่ผมได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมโอเล กุนนาร์ โซชาผมรู้เลยว่าผมได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ perfect มากๆทีมชุดนี้น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆและนักเตะก็เก่งๆหลายคนผมสามารถให้คำมั่นสัญญาเลยว่าผมจะทำงานหนักในทุกๆวันเพื่อที่จะเรียนรู้และพัฒนาฝีเท้าโค้ชที่นี่ก็ยอดเยี่ยมมากเราติดต่อกันโดยตลอดและให้คำแนะนำกับผมเยอะมาก ทำให้ผมมีเวลาในการเตรียมตัวสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้ในแง่ของสภาพร่างกายและจิตใจผมทำงานหนักมากเพื่อให้พร้อมสำหรับสโมสรสุดมหัศจรรย์แห่งนี้เดโยโลเปิดใจนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับสำหรับปีศาจแดงตัวใหม่ฮามัดดิยาโลนะครับ สาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับสนยืม3แข้งส่วนเกินของปีศาจแดง นิวคาสเซิลนะครับกำลังเล็งยืมตัว3นักเตะส่วนเกินของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมในเดือนนี้โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของเจสซี่ลินการ์ดรวมอยู่ด้วย สตีฟ บรูซนะครับกุนซือเดอะแม็กพายเคยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าตนเองกำลังมองหานักเตะที่พร้อมย้ายทีมมาร่วมทีมแบบยืมตัว 1-2 รายในเดือนนี้และล่าสุดก็มีข่าวพัวพันกับนักเตะของปีศาจแดง ตามการรายงานจาก 90 ไมล์เปิดเผยว่ากุนซือสาลิกาดงแสดงความสนใจเบนลอนวิลเลียมฟูลแบ็กที่เล่นได้ท้องฝั่งนะครับโดยกองหลังในวัย 20 ปีไม่มีโอกาสลงสนามเหมือนซีซั่นที่ผ่านมา นอกจากนั้นก็ยังมีชื่อของฟิลโจนกองหลังโลกลืมจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่หลุดจากตำแหน่งตัวจริงมานานหลายเดือนและทางเจสซี่ลินการ์ดกองกลางตัวทำเกมก็ไม่มีชื่อภายในทีมชุดใหญ่ในช่วงหลัง ในรายงานก็เปิดเผยต่อไปนะครับว่าสตีฟ บรูซอาศัยการเป็นตำนานของปีศาจแดงในการเข้าหาอดีตต้นสังกัดเก่าเพื่อเจรจาขอยืมตัวผู้เล่นไปใช้งานซึ่งขั้นตอนต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีโดยกรณีของฟิลโจนมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดในส่วนของกรณีเบรนดอนวิลเลียมและเจสซี่ลินการ์ดต้องรอการตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับว่าพวกเขาจะปล่อยนักเตะออกไปหรือไม่ โอเลกุนนาร์ โซชาปลื้มผีชิวดิยัลโลชี้มีทีเด็ดอีกเพียบ โอเลกุนนาร์ โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกย่องฮามัดดิยัลโลปีกตัวใหม่ของทีมว่าเป็นดาวรุ่งที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและจะกลายเป็นแข้งสำคัญของปีศาจแดงไปอีกหลายปี แมนยูเพิ่งประกาศเซ็นสัญญาดิโลจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนในปี 2025 พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติม 1 ปีหลังสโมสรตกลงกันได้ล่วงหน้า ไปตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมปีที่แล้ว โดยค่าตัวที่คาดการณ์กันว่าอยู่ราว 37 ล้านปอนด์โซชานะครับกล่าวถึงลูกทีมคนใหม่ว่าเราได้ติดตามฮามัดมานานหลายปีแล้วผมเองก็เคยดูเขาเล่นเช่นเดียวกันผมเชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของวงการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจในการพัฒนาเยาวชนและที่นี่ก็มีครบทุกอย่างในการทำให้ฮามัดดิยัลโลเติมเต็มพรสวรรค์ที่เขามีเขาจำเป็นต้องใช้เวลาการปรับตัวแต่ความเร็ววิสัยทัศน์และทัศนคติการเลี้ยงบอลจะช่วยให้เขาปรับตัวเขาเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมที่จะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีกหลายปีข้างหน้า ยังไม่ดีพอโซชายอมรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ทีมที่ดีที่สุดของอังกฤษหลังตกรอบในศึกคาราบาวคัพ โอเลกุนนาร์ โซชานะครับกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวหลังจบเกมที่พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศว่า พวกเขาแพ้ต่อทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษตามการรายงานจากเดลี่สตาร์เป๊ป กวาร์ดิโอลาพาทีมเรือใบสีฟ้าเข้ารอบชิงชนะเลิศในลีกคัพได้สำเร็จเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันในขณะที่กุนซือชาวนอร์วีเจียนก็ทำให้ทีมตกรอบในรอบเซมิไฟแนลในศึกฟุตบอลถ้วยเป็นครั้งที่ 4 ในรอบปีนะครับโดยหลังจบเกมเจ้าตัวก็กล่าวว่าเราเล่นกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดีมากๆพวกเขาเล่นดีๆเมื่อใดก็ตามพวกเขาเล่นดีเราก็ต้องเล่นให้ดีกว่าเพื่อเอาชนะพวกเขาให้ได้เราแค่ยังขาดตรงนี้ไปเราใกล้มากๆแล้วซึ่งยูไนเต็ดปีนี้เวอร์ชั่นที่ดีกว่าที่ลงเล่นในรอบเซมิไฟแนลปีที่แล้วมาก มันไม่ใช่เรื่องของจิตวิทยาบางครั้งคุณต้องเจอกับทีมที่ดีในรอบนี้และเราก็ทำได้แค่ไม่ดีพอเราต้องเจอกับทีมที่อาจเรียกได้ว่าดีที่สุดในเกาะอังกฤษและเราทำได้ไม่ดีในวันนี้ เปิดชื่อ 2 ลีกนะครับที่อิกาโลจะย้ายไปร่วมทีมหลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สื่อกีฬาชื่อดังนะครับออกมาเปิดเผยถึงสถานีต่อไปของดาวยิงไร้โอกาสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างโอเดียนอิกาโลที่จะย้ายไปค้าแข้งหลังจากหมดสัญญาในปลายเดือนนี้สกายสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าโอเดียนอิกาโลกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะหมดสัญญายืมตัวในช่วงวันที่ 31 มกราคมที่จะถึงนี้และเป็นไปได้สูงว่าปีศาจแดงจะไม่รั้งแข้งรายนี้เอาไว้กับทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและจะส่งกลับไปอยู่กับต้นสังกัดเดิมอย่างเซี่ยงไฮ้เซินหัวในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกประเทศจีน แต่ล่าสุดนะครับสกายสปอร์ตยังออกมาเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวจะกลับไปเล่นในแดนมังกรจนกว่าสัญญากับทีมจะหมดลงในช่วงสิ้นปี 2564 นี้และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีหลายสโมสรใน 2 ลีกจากฝั่งตะวันออกกลางอย่างกาตาร์และซาอุดิอาระเบียสนใจกองหน้ารายนี้นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลืออีกนะครับว่า2สโมสรในพรีเมียร์ลีกก็สนใจอยากจะได้แข้งรายนี้ไปซัดประตูให้กับต้นสังกัดด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับอิกาโลในวัย 31 ปีแล้วใช้ปีแสดงในซีซั่นนี้ไปเพียง 4 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้โดยเป็นการลงเป็นตัวจริงในศึกคาราบาวคัพ 2 เกมและตัวสำรองพรีเมียร์ลีก 1 เกมและในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 เกมซึ่งสาเหตุที่การลงสนามน้อยในครั้งนี้นะฮะนั่นเป็นเพราะการมาของยอดดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยอย่างเอลมาทดอเอนิสันคาวานี่ที่มึงย้ายเข้ามาอยู่กับสโมสร เมื่อช่วงตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 8 มกราคมนะครับ